ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนทรงเหรียญ Family นะครับ ก็ มาพบกับนะครับการรีวิวเหรียญนะครับกับข้อมูลเหรียญที่ มีการ ค้นพบนะครับว่าเหรียญองค์ร10นะครับ มีการค้นพบ ครั้งใหม่นะครับว่า เป็นเหรียญที่ มีความแปลกนะครับและหลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญ องค์ร10นะครับก็คือ เหรียญองค์ มหาวชิราลงกรณ์นะครับหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปของ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ครับ ซึ่ง วงขอบเหรียญนะครับของเหรียญ องค์ร10ก็จะเป็นเหรียญ10เหลี่ยมนะครับหลายท่านยังไม่รู้ครับว่า เหรียญ องค์พ่อร10นะครับ เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญ10เหลี่ยมนะครับเหรียญ10เหลี่ยมนะครับ เรามาดูลักษณะด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ครับลักษณะก็คือนะครับขอบวงในนะครับจะเป็นรูป10เหลี่ยมนะครับหลายๆท่านนะครับลอง นับดูนะครับว่า10เหลี่ยมจริงไหมนะครับก็ เป็น สัญลักษณ์นะครับขององค์ร10นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ภายใน วงขอบเหรียญนะครับก็จะมี เลขนะครับ เป็นองค์ร10นะครับ เป็นเลข10ไทยนะครับแล้วก็ อุณาโลมนะครับและอักษรพระปรมาภิไธยนะครับวปลนะครับจะอยู่ตรง ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับที่เปล่งรัศมีนะครับเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะนะครับของเหรียญชนิด50สตางค์นะครับจำนวนการผลิตไม่ทราบจำนวนนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2561นะครับ เหรียญ10เหลี่ยมนะครับ ทำไมทางช่องนะครับถึง ได้นำ เหรียญ ชนิด50สตางค์นะครับมาให้ มีรักนักสะสมนะครับที่ เก็บสะสมเหรียญอยู่นะครับมาชมเหรียญองค์ร10นะครับเพราะเหตุใดนะครับและ คลิปที่นะครับทางช่องได้เกริ่นไป ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเป็นคลิปสั้นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับทางช่องก็เลย ได้บรรยายนะครับบรรยายลักษณะนะครับของ องค์นะครับ องค์พ่อรอ10นะครับว่าเหรียญเป็นแบบไหนนะครับที่เพื่อนเห็นนะครับ นี่นะครับคือเหรียญที่ปกตินะครับเหรียญปกติจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญปกติคือเป็นเหรียญพระเศียรกลับนั่นเองนะครับพระเศียรกลับ ก็คือเหรียญที่ มีราคาแค่ หน้าเหรียญครับก็คือ50สตางค์นะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับ ที่ ได้จาก แฟนเพจนะครับ สังเกตดีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับ50สตางค์ครับปี61นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีราคาแน่นอนครับมีราคาแน่นอนแต่ทางช่องนะครับ ยังไม่ได้ตั้งราคานะว่าเหรียญองค์รอ10นะครับ พระเศียรตรงแบบนี้นะครับมีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น ขององค์พ่อรอ9นะครับองค์พ่อรอ9ก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาหลักพันนะครับ แต่ลักษณะ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ เหรียญองค์รอ10นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทาง ช่อง คนส่องเหรียญนะครับได้ส่องและได้พบเจอนะครับกับเหรียญ ชนิด50สตางค์พระเศียรตรงนะครับขององค์รอ10นะครับมาฝากมีรักนักสะสมที่กำลังเก็บสะสมเหรียญนะครับลองหาดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับอยู่ที่ท่านหรือเปล่านะครับ น่าจะมีราคานะครับหลักพันเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางช่องนะครับได้ รับมาและก็ได้เหรียญจริงนะครับเหรียญจริงมาฝากนะครับ ก็คือเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ โดยเทียบกับ เหรียญปกตินะครับเพื่อนสามารถที่จะ นำมาตรวจสอบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการ ส่องเหรียญนะครับมาฝาก เพื่อนๆที่ ชอบสะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีเหรียญแปลกเหมือนกันนะครับขององค์พ่อรอ10นะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ มีข้อมูลนะครับมาให้เพื่อนๆได้ตามหาเหรียญแบบนี้นะครับและสามารถที่จะส่งมาให้ทางช่องนะครับ ตรวจสอบนะครับและ ประเมินราคานะครับพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับ ก็ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับทางช่องก็มีช่องทางติดต่อให้ท่านนะครับได้ติดต่อก็จะมี Line แอดนะครับจะมี ID Line ให้ท่าน สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับทางช่องได้เลยครับยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับ เหรียญ10เหลี่ยมนะองค์พ่อรอ10ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ